สวัสดีค่ะ เพื่อนพงน้องพีค่ะ มื้อนี้ก็มานั่งเซาหาบหาบอยู่ในป่า หลังบ้านคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนน่ะเป็นสวนค่ะ แต่ตอนนี้ เป็นป่าหกแล้ว บ่มีเวลาได้ลงมาเบิ่งมาแย่งกันเนาะค่ะเนาะ ขนาดว่าต้นสม เคยเป็นทุกฤดูกาล จักเป็นหยังดิสิเลยสิตายแล้ว
Oh no!
คลิปนี้ก็อยากขอคำแนะนำเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดรู้จักการดูแลสมหรือว่าอีหยัง แนะนำยายมาในเด้อค่ะเด้อ ว่างหันอ่า แต่ว่ามันก็เป็นดอกเป็นอันนี้ขึ้นมาเด้แต่มันมันเหี่ยวมันอันนี้มันแห้งเนาะ อ่า อาจสิเพราะว่า อ่าต้นไม้หุ่มแน่อิหยังแน่นะ หกหลายหกอ่าต้นเชอรี่ก็ เคยเป็นดกดกเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ก็เห็นแน่อยู่ อืม แต่บ่ได้กินหรอกค่ะ ลงมาอีกที่ก็ นกกินเบิดละ พี่น้องเป็นตาลี่ตนคอยบ่ <laughs> เหลือหน่วยเดียว <laughs> โอ้ย หกคักหลายบ่มีเวลาได้ลงมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หกคักหกนี่ อืมได้แต่คิดว่า อันนี้ คิดได้แต่บ่ลงมือทำก็คือเก่าเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มันก็เลยบ่ได้เสร็จสรรพเรียบร้อยก็เลยบ่เป็นอีหยังให้ ผลหมากหลากไม้ปีนี้ บอกได้คำเดียวว่า บ่ได้กินเลยค่ะ บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยปีนี้ อ่า ลูกอ่านาชูแฟรก็ เห็นโบกีโบกีหมากเลยนะ บ่ได้กินดอกทุกปีดกดก อาจสิมีเหลือแหน่กะแอปเปิลนะคะเด้อแอปเปิลเขียวแอปเปิล นี่ค่ะแอปเปิลอยู่พุ่นลงข้างใต้อีกพักนึง เออหญ้าท่วมคักหลาย จากย่ำใดตกสีทางแล้วสีแล้ว วันนี้กะ ได้ซ้ำมองขี้กระเดือเอเออีหยังกะล่ะ แมวดินตายนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ทางซ้ำนี่ล่ะแค่นี้กะ แค่นี้ก็ลิ้นหอยแล้ว โอ้ย มาเห็นต้นไม้ขอกระทอคัก จักสิเฮ็ดจังใด มันจังสีงาม มันจังเสียนี่ให้ได้กินเนาะ แม่ก็ขอคำแนะนำเด้อค่ะเด้อ แนะนำมาในว่าการดูแลอ่านสมหรือว่าอิหยังจังไดเนาะ อันนี้ก็เครื่องตัดหญ้าอันใหญ่มันก็อันเครื่องตัดหญ้าก็ลงมาบ่ได้เนาะ มันต้นสูงมันอันนี้หลาย ก็เลย ใส่หมักจกนี่แหละค่ะถาง ถางให้มันพอพังๆก่อนจังสีได้เอาเอาอัน นี่ลงมา ขอกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คุณยายด้วยค่ะเด้อ บ่มีหยังหลายเขียนหอดเพื่อนพ้องน้องพี่เนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยได้มีเวลาอันนี้หลาย งานทั้งพุ่นกะยุงทั้งพี่กะ หักเฮ็ดพุ่นกะอันขาดเฮ็ดทั้งพุ่นกะบ่ได้เฮ็ดทั้งนี้เนาะค่ะเนาะ แยก แยกล่างแยกอันนี้มาเฮ็ดบ่ได้ ก็ได้แต่ซ้ำนี่ล่ะค่ะ สำหรับวันนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่เนาะค่ะเนาะที่เขามาให้กำลังแรงใจ อ่าอันนั้นก็กรีนเฮาอยู่ทั้งเทิงผักกะบ่เท่าใดดอกค่ะ กาได้กับ นิดๆหน่อยๆยังบ่ทันแล้วดีปานใดกรีนเฮาก็ได้ เจอกันใหม่คลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะบ่มีหยังหลาย พาลงมาอ่า หมุนปลา ปลาอีหลีอีหลอ ว่าสิหาผลไม้ให้เบิ่งก็บ่ได้เห็นหยัง โอกาสหน้าฟ้าไม่ปีหน้าถ้าใส่ปุ๋ยให้ว่าดูแลได้ มีคนแนะนำมาว่าให้ดูแลแบบใดก็จังสิได้ อ่า ได้เห็นลูกได้เห็นนั่นนั่น ผลให้กินเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ